ทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับปากกาไวท์บอร์ดนะครับของ DIY นะครับราคา 17 บาทนะครับพอดีปากกาไวท์บอร์ดเพี้ยนหมดนะครับก็เลยไปซื้อร้าน DIY มา 17 บาทเราได้ปากกา 4 ด้ามเลยนะครับแล้วก็ที่ลบ 1 อันคิดง่ายๆแล้วกันครับว่าด้ามละ 4 บาทแล้วก็ยางลบบาทหนึ่งเพราะมัน 17 บาทมันคำนวณพอดีง่ายดีโอเคครับเรามาแกะกันเลยนะครับว่าเฮ้ยมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับกับของราคา 17 บาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อของไทยเนาะอันหนึงก็ 10 บาทแล้วอะ ไอ้นี่มันตกกันละ4 บาทเรามาดูของจีนมันจะใช้ได้หรือเปล่าแกะมาก่อนแกะมาก่อนลืมบอกไปมันมีสีสีนะครับสีดำสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียว นี่ให้ดูนะครับไอ้ที่ลบก็จะเป็นอย่างนี้เอ้ยมันมีลบ2ด้านนะก็คืออย่างแรกก็คือตอนนี้นะครับเป็นลบของกระดานดำนะครับฝั่งนี้ก็คือลบของไวท์บอร์ดนะครับปากกาเมจิกนี่เพื่อนให้ดูนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ ตึ๊ดนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวแกะมาลองกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะพี่อันซื้อมาใช้งาน จะดึง เขียนไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับคราวนี้เรามาดูไอ้ตรงลบว่าลบมันใช้ได้ไหม เอาตรงๆนะไอ้ยางลบเนี่ยลบไปมันก็ยังเหลือคราบนิดนึงนะครับมันจะต้อง ใช้ไอ้เนี่ย พวกชุบน้ำกระดาษชุบน้ำหรือสำลีชุบน้ำนะครับตรงนี้ไม่เห็นเนาะแต่ว่าในสายตาเพื่อนเนี่ยเห็นนะครับมันจะมีคราบเหลืออยู่นิดนึงดังนั้นจะเป็นต้องใช้สำลีหรืออย่างอื่นลบนะครับแต่ถามว่าเขียนดีไหมเขียนดีมากนะครับไม่ต่างกับปากกาธรรมดาแต่ว่ายางลบเนี่ยใช้ไม่ค่อยได้พูดตรงยางลบก็แข็งมานิดนึงด้วยเนี่ยเช็ดเนี่ยยังเหลือตรงนี้อยู่เลยเนี่ย โอเคครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับในราคา14 บาทก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนให้ลองสีอื่นแล้วกันเดี๋ยวหาว่าเพื่อนลองสีเดียวนะครับ ก็ดูนะครับปุ๊บทีเดียว3สีนะครับปุ๊บ สีแดงก่อนเขียนสีแดงดิ โอเคสีแดงก็ออกนะครับเอ้ย แดงเนี่ย ก็ตรงๆนะแดงนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันเป็นแดงที่ออกมีสีดำๆนิดนึงมันไม่ใช่แดงแจ๊ดนะครับคราวนี้ดูสีเขียว เฮ้ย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  เอ้ยแต่ก็เข้าใจได้อะมันอันละ4 บาทอะ มันก็เขียวแบบ ยังไม่เขียวดีอะตรงๆคราวนี้น้ำเงิน ก็ไม่ใช่น้ำเงินเข้มนะครับน้ำเงินออกฟ้า แล้วก็เนี่ย มันก็แบบไม่เต็มที่นะ แต่ถ้าเกิดเทียบราคาเอามาแบบใช้ได้เนี่ยคือต้องเข้าใจนะเวลาเราเขียนเนี่ยถ้าเกิดเราเขียนต้องการแบบตัวอักษรเต็มทั้งหมดเนี่ยมันจะมีความเต็มนะครับของตัวอักษรที่ไอเนี่ยเวลาเราเขียนเข้าไปเนี่ยมันจะมีสีหมึกเต็มๆอ่ะก็คือหัวตรงนี้มันต้องดีนะหมึกจะต้องดีนะครับแล้วตรงผ้าตรงเนี้ยหัวปลายต้องดีแล้วมันจะทำให้เส้นออกมาหนาเต็ม แต่อันนี้ก็แบบถ้าเทียบกับราคา 4 บาทมันก็ใช้ได้อะเพราะที่สำคัญคือเราไม่ได้ซื้อเป็นแบบไอ้ทำแบบวิชาการอะไรแบบจริงจังนะครับเราซื้อแบบธรรมดาธรรมดาก็ประหยัดเงินเราได้เยอะนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครเอาแบบเฮ้ยเอามาทำเป็นงานชั่วคราวอะไรเงี้ยพี่แนะนำอยู่นะครับมันไม่เปลืองตังค์ประหยัดเราตังค์ไปหลายสิบบาทแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปแบบให้คุณ present ที่งานของคุณน่ะที่บริษัทอะไรของคุณนะครับหรือว่าตามโรงเรียนอะไรเงี้ยซื้อแบบแพงๆอะไร10 บาท 20 บาทดีกว่าโอเคครับแล้วขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ